สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังนั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ มดดำอึ้งคำทำนายแม่หมอตาบอด ปีหกห้า พบไวรัสมรณะใหม่ ภัยพิบัติเอเลียน ตะลึงคำทำนายชะตาโลก มดดำ อึ้งอ่านคำทำนาย แม่หมอตาบอด ปีหกห้า โลกจะพบไวรัสมรณะใหม่ ภัยพิบัติ และเอเลียน หลังทำนายแม่นมาทุกอย่าง มดดำคชาภาอ่านคำทำนาย แม่หมอตาบอด บาบาวันกา หมอดูชาวบัลเกเรีย ในรายการแฉ ทำเอาอึ้งกันเลยทีเดียว บาบาวันกา แม่หมอตาบอดที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ได้ทำนายชะตาโลกที่สร้างความตะลึงมาก อาทิ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีนกเหล็กสองตัว โจมตีสหรัฐ กับเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง และเมื่อย้อนคำทำนายที่เคยทำนายปี สองห้าหกสี่ โลกจะเกิดกลียุค เกิดภัยพิบัติครั้งรุนแรง ชาวโลกเผชิญความยากลำบาก เกิดความแตกแยก ความเชื่อครั้งใหญ่ ปี หกสี่ เราเจอโรคโควิดไง รวมทั้งยังทำนายถึงประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ได้ตรงมาก สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาทำนายว่า โลกจะประสบภัยพิบัติธรรมชาติอย่างรุนแรง เราได้ยินสึนามิ ฟิลิปปินส์ก็มีพายุ ก็ไม่รู้ เขาบอกจะเกิดภัยพิบัติรุนแรง สึนามิ แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน ไฟป่า หลายประเทศในเอเชียต้องเผชิญอุทกภัยรุนแรง ด้านน็อตวรลิศเผยว่า หมอดูตาบอดบาบาวันกา ยังทิ้งคำทำนายไว้ด้วยว่า ทีมนักวิจัยจะค้นพบไวรัสมรณะในไซบีเรีย ผลจากภาวะโลกร้อน ทำให้น้ำแข็งหลอมละลาย หลายเมืองใหญ่ของโลกจะเผชิญวิกฤตน้ำดื่มจากปัญหามลพิษในแม่น้ำ อินเดียจะเผชิญอากาศร้อนเกิน ห้าสิบ องศา จนนำไปสู่ตั๊กแตนระบาด ทำลายพืชผลการเกษตร ก่อภาวะอดอยาก ความจริงเสมือนจะเข้ามาแทนที่โลกจริง มนุษย์จะใช้เวลาอยู่หน้าจออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โลกเสมือนจริงก็มีทาเวิร์ด ด้านมดดำฟังแล้วถึงกับอึ้งบอกว่าดูสิอันนี้ทำนายไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดีเจมะตูมบอกว่าปี สามเก้า มือถือเรายังเป็นกระบอกน้ำอยู่เลย น็อตเผยคำทำนายประหลาดสุดๆของเขาก็คือเอเลี่ยนจะส่งดาวเคราะห์น้อยอูมูมัว มาอย่างโลก บางคนเชื่อว่าคือยานของเอเลี่ยนไม่ใช่ดาวเคราะห์ บางสื่อใช้คำว่าเอเลี่ยนจะโจมตีโลกเหมือนในหนังไซไฟ เขายังทำนายว่าก่อนเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขายังทำนายว่าปี สองพันสิบแปด จีนจะเป็นมหาอำนาจของโลก ขณะที่คำทำนายว่าปี สองพันยี่สิบห้า ไม่มีใครอาศัยในทวีปยุโรป ทำเอาสามพิธีกรร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้าไม่เชื่อ ไม่น่า เพราะไม่อีกกี่ปีนี่เองปี สองพันสามสิบสาม น้ำแข็งขั้วโลกจะละลายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทุกคนมองว่าอันนี้น่าจะเป็นไปได้ มดดำกล่าวถึงคำทำนายอีกว่าปี สองพันสี่สิบสาม เศรษฐกิจโลกจะกลับมาดีขึ้นมากๆชาวมุสลิมจะกลับมาปกครองโลก ปี สองพันสี่สิบหก มนุษย์จะปลูกถ่ายอวัยวะได้ทุกชนิด ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เราคงอยู่ไม่ถึงแล้ว มนุษย์จะกลายเป็นมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์ เรามาต่อกันที่ทางด้านของหมอปลายที่ได้ออกมาทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองภัยสังคมภัยธรรมชาติผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสิ่งที่ประชาชนชาวไทยต้องระวังขั้นสุด โดยหมอปลายพายกระซิบให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไล่เรียงตั้งแต่ต้นปีกลางปีและปลายปี รวมทั้งภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอปลายเริ่มที่ถึงเดือนมกราคม คนไทยจะรู้สึกว่าการดีใจมันเริ่มลดน้อยลง เหมือนกับว่าโห ประเทศเปิดแล้ว ประเทศเปิดแล้ว ฉันดีใจ ฉันจะขายของ ฉันวางแผนเอาไว้ แต่มันไม่เป็นตามหวัง ทุกอย่างที่เตรียมไว้ มันจะค่อยๆแย่ลง แย่ลง แล้วมันจะค่อยๆกลับมาเงียบ แล้วทุกคนก็จะพยายามกลับมาสู้ เพื่อความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้น เดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นการสู้เพื่อปากท้องของประชาชน ก็จะเห็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ หมอปลายอธิบายความรุนแรงอาจหมายถึงม็อบ คนออกมาพูดแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้น ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนา เมษา คือผล และมันจะเป็นช่วงรอยต่อที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก จะเป็นช่วงที่ขอความช่วยเหลือ ดูแล้วน่าจะเป็นคนข้างนอก ที่มีความยุติธรรมเข้ามาช่วย น่าจะเป็นลักษณะขององค์กรมากกว่าค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดกั้นหรือเปล่า ส่วนหลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นถึงการที่ปรับเปลี่ยน มีการยกย้าย อะไรค่อนข้างเยอะ หมอปลายขยายความว่าแบ่งเป็นสองประเด็น ตอนปลายบอกว่าขอความช่วยเหลือก็คือ เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก ช่วงนั้นจะมีเรื่องของการที่ซ้อนขึ้นมาด้วย แต่ถ้าถามว่ากลุ่มเดียวกันไหม น่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน รู้ทางกัน เลยทำให้คนที่ซ้อนไปแบบไม่กุ้มใจ ไปแบบสบาย ไปแบบนุ่มนวล มีนุ่นมารอง มีเมฆมาลอยมา ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้น ภายในห้องกลมๆนั้น มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเห็นข่าวดี น่าจะเป็นปลายปีเป็นต้นไป หมอปลายให้ภาพคำว่าข่าวดีก็คือ มั่นคงแล้ว ปายอยากขายอะไร ปายก็จะขายได้ ปายอยากจะไปไหน ปายก็จะไปได้ แบบแฮปปี้ มีความสุข เพื่อนจะมาหา หนูก็พร้อมยินดีรับเพื่อน เพื่อนก็จะกล้ามา แล้วก็จะกลับมาพัฒนาเศรษฐกิจของเราได้เหมือนเดิม ส่วนภัยพิบัติภัยสังคมมารัว เตือนอย่าเดินทางเยอะ จริงๆกุมภาพันธ์ปีหน้าก็เริ่มเห็นแล้วว่าควันจะมาปะทุตามที่ต่างๆในโลกมากขึ้น รวมทั้งประเทศไทยด้วย แต่ประเทศไทยปายบอกนะ ส่วนใหญ่เป็นฝีมือมนุษย์ ไฟจะลามแบบเยอะ เยอะๆ กว้างๆ ดับยากๆก็จะมาอีก ส่วนปลายปีหมอปลายเห็น ช่วงเดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง น้ำล้วนๆ นอกนั้นก่อนหน้านั้นเห็นแต่ควัน หมอปลายเตือน อย่าเดินทางเยอะ กลัวนักบินไม่สบาย แล้วไม่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นปายยังคิดเลยว่า วัคซีนกับยาในอนาคต อะไรใหม่ๆ อัปเดตให้ทัน ถ้าอัปเดตทัน การเสียชีวิตแบบคนจำนวนมาก จะลดลงเยอะ เพราะว่าตั้งแต่ปี หกห้า ถึง หกเจ็ด การเสียชีวิตจากความประมาทของคนจำนวนน้อยจะเกิดขึ้นเยอะ ถ้ามีการเดินทาง แนะนำว่าไปด้วยวิธีการที่คนน้อยที่สุด ขับรถเอง หรือไม่ก็ต้องมีคนสำรอง สำรองคนไว้เยอะ เพื่อป้องกันความผิดพลาด อย่างเช่น คนเก่งมีอยู่สองคนนั่งข้างหน้า นั่งข้างหน้าพวงมาลัย ข้างหลังเบาะอาจจะเพิ่มอีกคนหนึ่ง กันเหนียว ผู้ช่วยสำรองคนขับอีกสองคน เพื่อความปลอดภัย ต่อคำถามที่ว่าจะมีวงการอะไรที่ทำให้ประชาชนชาวไทยตกตะลึงกันอีกไหม ในปีเสือ เธอตอบผ่านสัมภาษณ์ว่า มันมีอยู่แล้วค่ะ ปีหน้ามีทั้งผลไม้ แตงโมเอ่ย แตงโมก็มาแรงปีหน้า น่าจะขายดี ส้มเนี่ย เป็นเรื่องปกติ คงต้องเจอหนักขึ้น สองผลไม้นี้ค่อนข้างหนัก กับอีกผลไม้หนึ่ง อันนี้ไม่รู้จะเปรียบผลไม้ยังไง วงการหมอดูก็จะสะเทือนอีก จะเจออะไรเยอะแยะมากมาย จะขุดคุย จะมีเรื่องของการหลอกคน คนโดนหลอก เรื่องของผีสางนางไม้ จะกลับมาให้สนุกอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวงการบันเทิง หมอปลายทำนายทิ้งท้ายว่า วงการบันเทิงเขาก็มีอยู่ของเขา มันก็มีดราม่าเป็นเรื่องปกติ จะมีคนสร้างโน่น สร้างนี่ สร้างนั้น อยากให้ระวังเรื่องผู้ชายหนุ่มคิดสั้น